โยสวัสดีครับ ผม Kongsin Channel ครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในสวนสัตว์ไนท์ซาฟารี2.4 ชั่วโมงนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ
ถ้าเมื่อกี้เรามาทางนี้ไหมเราก็ข้ามอันนี้มาแล้วก็มาข้ามมันหน่อย
โอ้โหนี่เป็น
ที่เป็น
ประวัติศาสตร์เลย
ไปหาน้องเอวาปะ
อีเหี้ยเหี้ยมันเหมียวเหี้ยมันหุ่นห่างกัน
มันไม่พูดตาม
เฮ้ย
สวัสดีสวัสดี
มันกัดไหม
ไอ้เหี้ยลิงกังกู
ไอ้เหี้ยลิงกังกู มันโดดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยโมโซโซ
สบายนะเว้ยแต่ออกมาแล้วดำอ่ะ
ผมจะมาเอาชีวิตรอดในสวนสัตว์ 2.4 ชั่วโมง มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลย
ไปไปไป
เก็บภาพเก็บภาพ
เฮ้ยอันดับแรกเราต้องวางแผนกันก่อนนะว่าเราจะไปไหน
ไปเอวาก่อนปะ
เฮ้ย
เพราะเอวาใกล้สุดแล้ว
เฮ้ยเราต้องชุมนุมวางแผนว่าจะไปไหน
ไปหาน้องเอวากัน
ไปหาน้องเอวาก่อน ภารกิจอะไรวะตอนนี้
เฮ้ย มึงเห็นไหมภาพที่ระลึกก่อนที่เราจะเป็นสัตว์อะ
เออ
นี่ก่อนที่จะไปดูสัตว์
กังกู
เฮ้ยลิงกังกู
ถ้ามีใครอยู่ข้างหลังกูบอกกูด้วยอย่าได้หลบ
จระเข้เฮ้ยตรงไปเรื่อยๆทางไปหาน้องเอวา
ไปหลายรอบจนกูชำนาญทาง
เขาบอกห้ามนำมาหาเราต้องไปทางไหนอ่ะ นี่การแสดงโชว์เสือ
AI
ยังยังเขายังไม่แสดงโชว์เลย
เขาบอกให้ไปหา
เออ ไปเลยแล้ว
ไม่ก็ไปได้
เอ้ยเนี่ยตอนตอนนั้นที่กูมารอบที่แล้วอ่ะมันอันนี้นะเว้ยมันมีรถอยู่ตรงเนี้ยรออยู่
ครั้งที่แล้วคือตอนไหน
ครั้งนั้นแหละมอสเออเฮ้ยเนี่ยเอวายเห็นน้ำปะ
เอวาดำน้ำรู้ไหมข้างล่างมีอะไรมึงเคยมาไหม
มันให้ลงไปใน
ไม่ไม่ใช่จระเข้มันมีไอ้ปลาช่อนอเมซอนอะตัวใหญ่
ปิดให้บริการเวลาเอาสอง
ไอ้ภูมันให้ลงไปในน้ำเหรออ๋อนี่ไปทางนี้
มึงจะลงไปเหรอมอสในน้ำอ่ะ
ไม่ก็นึกว่าทางมันมีแค่เนี้ย
เฮีย
มันมีปลาไอ้ปลาช่อนอเมซอนอะไอ้ตัวใหญ่ๆคล้ายพญานาคเลย
โตใหญ่ๆเลย ความสองมือเลยมอส
หมอได้โทรศัพท์หมอตกเลย
มึงจะตกไงมึงดูกูล็อกขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
เฮ้ยกูชอบกลิ่นนี้กลิ่นหอม
อะไรกินขี้เฮ้ยลิง
ตัวเหี้ยเฮ้ยลิงครับ
ไอ้เหี้ยตัวลิงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยลิงกังกู
ไอ้การไอ้การ
มึงมึงโยนมึงโยนมึงโยนขนมไปดิ
ในนี้มีเนซีป่าวะ
มีมีมีนู่นนู่นนู่นเนซี่เนซี่ขาวๆอ่ะเนซี่เนซี่
ไม่มัน เฮ้ยถ้าตัวดำๆใช่เลยเออกูอยากดูลิงกังฟู
มันยืน
อ่ะไปไปไปต่อต่อ
ข้าง
ไอ้เรื่องของไอ้การเดียวเอาแค่นั้นอ่ะเฮ้ยมันมันสะอาด
นั่งดูหำลิงกันเหรอ
ไม่แต่
สะอาดกว่าคน
ลิงกังกู
ไอ้เหี้ยลิงกังกู
ไอ้เหี้ยลิงกังกู
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจับหำกันอะเออ
เฮ้ยแม่งจับหางอะไม่จับหางเอ้ยไปดู
มันจับหางกันฮะ
แม่งสะอาดกว่าคนอีกไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้กลัวตัวแม่งขาวกว่าคนอีก
ไปหาน้องเอวาปะ
อีเหี้ยเหี้ยเหี้ยมันเหมียวเหี้ยมันหุ่นหางกันอะ
ไอ้กันมาไปไป
ไอสัตว์มันจับหางแล้วโหเลยอะ
ลิงกังกู
อยากรู้อ่ะไอไอโฟไอตรงเนี้ยเขามีไว้ทำอะไรวะ
ไหน
เขามีไว้ปั่นเล่นเนาะ
มีไว้อาบน้ำ
อ่าฮะ
เออไปมึงไปเลยมึงไปอาบเลยเฮ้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 ยไอเหี้ยแม่งจะอาบจริงไอ้สัส
อันนี้เราสำรวจได้ประมาณสองเปอร์เซ็นต์ของ
เขาว่าคุ้มหาลิงมาจริง
มึงเห็นว่าแม่งจับห่างกันแล้วแม่งโผล่เลย
เอ้ยกูชอบลิงกังกูอะ
อันตรายห้ามลงน้ำ
กูชอบลิงกังกู
เออลิงกังกู
อันนี้มีกรงไอ้ยกรงเชี่ย
กงเหี้ยวะ
กูลิงกังกู
กรงเต่าเนี่ยเออกรงเต่าเฮ้ยมานี่มานี่มานี่มันมีอีกทางนึงไอ้กันมันมีอีกทางนึงมานี่เอานี่เขามาดูอะไรวะเนี่ยแม่สัตว์เลยคันเฮ้ยเหี้ยแล้วคูณอะ
กิ้งก่าอะไร แล้วอะไร
เฮ้ยว่าเราไปดูแล้วคูณ
แล้วและคูณ
เฮ้ยอ๋อว่าไม่ใช่แล้วคูเออทานุกิอะเหี้ย
ที่มันไข่ใหญ่อะ
ไข่ใหญ่
เออ
ไข่โต
ทานูกิ
ไข่โต
ไหนฮานุกิ
นี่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 
ไหนวะ
อุ้ยน่ารักจัง
อ๋อตัวนี้
ขี้นาคแม่งเหม็นอีก
ฮะ
มันกัดไหม
ไอ้เหี้ยลิงกังกู
ไม่กัด ไอ้เชี่ยลิงกังกู
ไม่น่ากัด
มันมีแค่ตัวเดียวมันไม่เหงาเหรอ
ฮานุกิจริงเหรอวะ
ไม่มันมีหลายตัวอีกตัวหนึงไม่ซ่อน
ไหนอะดูดูดิมันซ่อน
เล่นเป็นหมาเลยเฮีย
ก็มันเป็นหมา
เราไม่ใช่หมา
มาลิงกังกูอุ้ยมาเร็วมาเร็ว
ลิงกู
เฮ้ยลิงกังกู
ไอ้เหี้ยลิงกังกู
ลิงกังกู
ลิงกังกู
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเหี้ยลิงกังกู
ลิงกานอกไอ้เหี้ย
ต่อไปต่อไปตัวอะไรอ่ะ
ลิงกังกู
อ้าวมองกระจกไอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยกูชอบลิงกังกูแล้วต่อไปตัวอะไร
และคุณคุณไอ้คุณเนี่ยเฮ้ยและและคุณ
แม่คูณเผือก
ไม่อันนี้เผือก
แล้วคุณ
เฮ้ยและคุณและคุณ
ลิงกังกู
เหี้ยญาติกูเลย
ทำของกระจกเลยตายเขากล่องอยู่
ลิงกังกู
แล้วมันหายไปแล้ววะ
นู่นไงข้างบน
เออ น่าเศร้า
เดินไม่อีกตัว
เฮ้ยมันอาจจะมีตัวหนึ่งซุกอยู่ในเนี่ยเออ
คงไม่ซ่อนอยู่ในนั้นแต่เราไปที่อื่นดีกว่า
เออไม่ซ่อนอยู่ในพงไอ้
โอ้ยแต่แม่งเสียดายมีแม่งอยู่ตัวเดียว
พุ่มไม้
แผนที่
นี่นะ
สัตว์
นี่เราอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยลิงกังกู
เราอยู่เนี่ย เราอยู่วะเนี่ย
ลิงกูลังกูเหี้ยวะ
ลิงกังกู
เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เอ้ยกูอยากเจอเนี่ยมีคอ
อันนี้เสือจากัว
เดี๋ยวจากัว
เสือจิ๊กซอว์
ไอ้ไอ้คนเสือ
เสือจิ๊กซอว์
เชี่ย
เลี้ยวผ่านเลี้ยวผ่าน
ที่ไหนวะ
น่าน่ะน่ะนอนอ่ะ
มันคนน่าเศร้าเลย
เฮ้ยนี่อันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไอ้นี่
น่าเศร้าแล้วกูอยู่ตรงไหนวะอ๋อเจอละ
ต่อต่อไป อันนี้อันนี้ตอนแรกเราเจอจากัวเว้ย
เฮ้ยถ้าถ้าถ้าธรรมชาติ
ต่อไปเราเจอชีต้า ต่อไปเราเจอ
หาเสียไป
เลียวพาด
ลีโอ
เฮ้ยต่อไปเราเจอเลียวพาดเลย
ไอ้เหี้ยไม่งไม่งโคตรชิคกับคน
ผลผลเลี้ยวผ่าน
ฮะผลผล
เฮ้ยลิงกังกู
ผลลีโอพาร์ด
เมียวเมียว
ลิงกังกู
ผลเสือ
ลิงกังกู
ลิงกังกู
ไอ้เหี้ยมันเบื่อคนแล้วมั้งน่ะดูดิ
ไหนวะอ๋ออยู่นั่น
กูเชียร์ไม่ใครไม่
อะไรอะตัวอะไรอีกไม่เห็นจระเข้ว่ะ
เม่นเม่นแอฟริกา
เฮ้ยกูรู้ละ
เอ้ย
เฮ้ยมันกินไอ้อะไรนะ
กินหมดสมอื้อหือทำไมกินมันไม่กัน
อืมกินเนี่ย
หอมหวาน
หอม
กินหอมหวาน
หอมหวาน
วางมีป้ายไหม
ตัวเหี้ย
ไอ้เหี้ยหมูเด้ง
ไอ้เหี้ยพุโปแคะ
ไอ้หมูเด้งหมูเด้ง
ฮะหมูเด้งเหรอ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยหมูเด้ง
เนี่ย
อ้าวมันอยู่นี่เหรอไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยเอาก่อนเร็วอะเอ็ง
หมูเด้ง
เวลาแค่สามชั่วโมงเองเว้ย
เอ้ยเอ็งเอ็งคิดว่าต่อไปตัวอะไร
ดูไม่ครบเนี่ย ยังแค่แบบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
แล้วว่าแมงมุม
อืม
ไอ้เหี้ยมอสดูแมงมุมดิ
ไหน
แมงมุมอะ น่ะเห็นใหญ่ปะนั่นน่ะ
ไหนวะ
อ๋อไอ้เหี้ยแมงมุมป่าวะ
ตัวโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยอ๋อนั่นไง
แมงมุมป่าวะ
ง่ายละมัน
เอ้ยแต่แต่มันไม่ได้ทำร้ายคนนะ
กล้องมันไม่ค่อยเห็น
มันแค่ตัวใหญ่เฉย
ถ้าไอตัวนั้นโดดใส่มือมึงตายแน่มอส
อ๋อเนี่ยจิ๊บจิ๊บอะจิ๊บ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 
อะไรจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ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 
ไอ้ยนกแก้ว
เอ้
เอ้ย
ย
จิบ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 
จิ๊บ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 
จิบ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 
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมองละ
มันไม่พูดตาม อุ้ย
เฮ้ย
หวัดดีหวัดดี
ไม่อยากให้มันพูดได้ มันจะพูดทุกคำเลย
อย่าพูดทุกคำเลย
Kongsin Channel
โอ้ยเหรอเฮ้ยไม่เหมือน้
โอ
เฮ้ยไม่เหมือนในรูปเลย
แม่งแดงจังวะ
ทำไมต้องเป็นสีแดง
เอ้าก็มันให้ความอบอุ่น
มันเป็นเครื่องทำความร้อนอ่ะ
อุ้ยเจ๊ดูดิแม่งตื่นแล้ว
ทำไมไม่เอาสีส้มไม่ไม่ก็
โอ้ย
เฮ้ยสงสัยมึงอย่าสงสัยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้ไปสลบอย่าสงสัยไอ้เหี้ย
อุ้ยเจ๊แม่งขุดออกมาสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะขุดหนีออกจากสวนสัตว์อะ
มันขุดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เออเป็นปูนไอ้เหี้ยเออ
อยากให้เรา
ถ้ามันฉลาดพอมันก็ปีนเลย
เฮ้ยแต่แต่ถ้าเขาไม่เอาทรายเขาเอาทรายอย่างเดียว
มามามาดูแมพ
โอ้ยังเจ็ดเจ็ด
ไม่มีไม่มี
มึงยังไม่เจอนี่เหรอมึงยังไม่เจอเอวาเหรอ
ยังทำไม
ไอ้ควายมึงเดินผิดทางอะ
ไม่ก็ไอ้ภูบอกมีทางนี้เลยกูบอกแล้วให้ไปเอวาอยู่ฝั่งนู้นไอ้ภู
ไม่เอวาอยู่ฝั่งนี้ เอวาอยู่ฝั่งไม่ มึงเดินไปเดี๋ยวมึงมันมันจะมีทางเข้าต่อ มึงเดินเลยเลยทางเข้าเอวา
เออ ข้างในมีจระเข้ด้วย เออไอ้ภูกูกูบอกแล้ว
เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่มันมีอีกทางหนึงไอ้กัน มันมีอีกทางหนึงมานี่
เอาเนี่ยเขามาดูอะไรวะเนี่ย
ไม่สัตว์เลื้อยคลาน
มาตรงนี้
เอ้ยเราเห็นนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้เราเราอยู่นี่เรา
ปึ๊บปึ๊บนกแก้ว
อยาก
เออเนี่ย
อยู่นี่
เห็นนาคว่ะ
ฝูงค้างคาวใช่ป่าวะ
นาค อยากเห็นนาค
เออกูก็อยากเห็นอะ
ต่อไปนี่ไงคาปิบาร่าต่อไปเราจะเจอไอ้
คาปิบาร่า
เมีย meerkat เอ้ยเราเจอไก่ฟ้าไอ้เหี้ยไก่ฟ้า
งั้นเราไปทางนี้ก่อนไหมแล้วค่อยวนกลับมา
แล้วกล้องสองอัน
ก็สองอันถ่ายอันเดียวกันอะไอ้
เออ
เอ้ยมาไปไปทางนี้ก่อน
เหี้ย
ไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กล้องสองอันถ่ายอันเดียวกัน
ไม่เราจะเจอปุ๊บปุ๊บนี่ตอนนี้เราอยู่นี่
ไปทางนี้ก่อนก็ได้
เราจะ
เฮ้ยสิงโตขาว
โอ้ยเออเราไปดูคาปิบาร่า
โอเคไปไป
อยากดูคาปิบาร่า
นกกระเรียน
เรื่องประมาณ
<laughs> ได้อยากเจอน้องเอวามากๆก็เดินลงไป
กูไม่ได้อยากเจอขนาดนั้นกูอยากเจอสัตว์อื่น
อยากเจอ
เจอน้องเอวะ
เจอปุ๊บกระโดดเข้าไปในกรงก่อนเลย
ไปก่อนน้องเอวะอันนี้ตัวอะไร
ตัวเหี้ย
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
ไก่ว่ะ
ไก่ไก่ฟ้าไก่ฟ้า
เฮ้ยมึงมาหันหน้าพอดี
จิ๊บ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 เฮียมันงงเสียงอยู่อะจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
อาคูนามาท่าท่าไอไลคุงเนื้ออีกมูอีก
เออเหี้ยมันกัดกัน
มันมาเล่นกันเนี่ย
มึงก็เล่นเลยกันนะมันก็เล่นกันแล้วไอ้ตัวเหี้ยนี่มองอะไรวะ
จริงๆมันปีนมันปีนออกออกกรงได้นะ แต่มันไม่ปีน
ไม่มันจะออกยังไง
มันมันมันปีนออกได้นะ
ไม่มันปีนปีนหน้าผาปีนหินอะถ้าเกิดมันอยากออกแล้วก็ออกไปเลย
เออเออจริงๆมันก็ออกได้นะมองมึง
เออเหี้ย กูว่าแม่งแม่งหาเสียงกูอยู่ใช่ปะ
เฮ้ยมองหามึงอะ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เอ้ยคาปิบาร่าเอ้ยคาปิบาร่า
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
คาปิบาร่าเอ้ยมันเพิ่งสิบนาทีเองต้องคลิปเดินไป airport อะแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงอะ
เออ
อันไหนไก่ ไก่ฟ้าหนังขาวจิบจิบจิบไก่ฟ้าหนังขาว
ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
ไก่ฟ้า
นี่มันเดินไปเดินมา
เฮ้ยมึงทำอะไรกูเฮ้ยนายจิ๊บ
เฮ้ยเรามึงจูบมัน
จูบปาก
ฟ้าสีทอง
ไก่ไก่อะ
สีทองทำไมมีแต่ไก่อะไรวะ
มันเหมือน
มันคืออะไรวะ ไอ้เหี้ยอ๋อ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  oh my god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 
ก็มันเป็นนกพิราบชื่อมันก็เขียนอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่มันเป็นญาติกับนกพิราบ
เถียงกูว่าไม่ไม่ใช่นกพิราบอะฮะมึงเถียงกูว่าไม่ใช่นกพิราบ
เฮ้ยได้ตัวทำไมวะ
ก็นกพิราบไง
เป็ดนะ
เป็ดไม่อะไรวะ
เออเป็ดมา
ก็มันไอ้เหี้ย
แต่มันเหมือนนกพิราบเลยอะ
อย่าอย่าอย่าสงสัยอย่าสงสัย
ไม่เหมือนเป็ดเลยว่ะไอ้ก้านเหมือนเป็ดเลยว่ะเฮ้ยเนี่ยมึงมึงมึงมันไส้น้องเอน้องเอวา
ตายแน่
ชาปีไหน
ฮะชาปีไหนนกชาปีไหน
ไอสัตว์แล้วไหนบอกนกพิราบ
ไม่นกพิราบมึงเชื่อเหรอ
นกชาปี
ไม่เห็นมีเฮียเลย
อยู่ฝั่งนี้ไง
เขาบอกว่าห้ามห้ามกิน
เฮ้ยมีปลาด้วยปลา โอ้โหมืดเห็นปลาปะ
เมนาริ
เออดูปลา เฮ้ยปลา โอ้โหว้าว
เจ้าเสีย
โอ้ยเหี้ย
มีขอ
มีขอ มีไม่ให้
ไอ้โตโน่ถ่าย
อ๋อนี่ไง
นี่นี่
เฮ้ย เราเจอสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ
หมีขอเอ้ยเหมือนหมาที่บ้านกูเลยว่ะเฮ้ยไม่งเหมือนหมาที่บ้านกูเลย
เหมือนกวางที่มึงจะจับไปเลี้ยงเปล่า
เฮ้ยเสือป่า มันอยู่ในน้ำนี้อ่ะ
เสือป่า
ไม่ มันเป็นแมว
ไม่มันอยู่ในน้ำ
แมว
มันอยู่ในน้ำ
ไหนวะ
เอ้ยไหนวะ
เอามันหายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วเปล่าขนาดน้ำเขายังสูบออกเลย
มันปีน มันปีนออก <laughs> เสือ เสือปลาแต่ไม่มีน้ำอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ไม่
เสืออากาศ เสือ
ไอ้เหี้ยมันปีนออกมาแล้วมั้งเหี้ย
เออไปไหนแล้ววะ
เนี่ยมึงระวังไว้แถวนี้แต่แม่งงับคอมึงทำไง
แม่งซุ่มดักอยู่
มึงระวังไว้ไอ้เหี้ยมึงแบบเดินอยู่ดีๆโดนคอขาด
เออแม่งดักอยู่อะ ตาย
ตายเลยอุ้ยนาคไอ้เหี้ยนาค โอ
เดี๋ยวตอนนี้แบตเท่าไหร่วะ
้ ซูมไม่ถึงไอ้เหี้ยกล้องมอสกากเกิน
ดี ลองจับดูไหมล่ะ
เอ้ย
เฮ้ยจริงมันซูมไม่ถึงอ่ะ
เอาตูดโดฟามิงโก
โดฟามิงโกเฮ้ย
เฮ้ยมันยืนขาเดียวอะทำไมมันชอบยืนขาเดียวกันวะ
เอ้ยมันกินได้ไงวะ มันมันไม่ล้มเหรอ
เออ
ขามันไม่หักเหรอ
นี่มันไอ้ stickman นี่เหมือน stickman เลยอะ
เนี่ยไม่ มันเหมือนลูกชิ้นอะ
ไอ้เหี้ยจริงเฮ้ยยืนขาเดียวได้ไง
นกฟลามิงโกอเมริกัน
ฟลามิงโกอเมริกันฟลามิงโกอเมริกันไม่ร้องเพลง แต่ใช้ความหลากหลายของเสียงเรียกร้องเสียงแหลมคมที่สามารถดังมากและทึกในฝูงใหญ่ อาหารได้แก่สาหร่าย ไดอะตอมนะไดอะตอมอะไรวะ
กินอะตอมอะ
เหี้ย
สมเสร็จห้ามปีน
อ๋ออันนี้สม
นี่ไงสมเสร็จที่เราอยากเจอ
เนี่ยสม
มาลายาน
สมเสร็จ
ไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยนี่ไง
ไหน
เนี่ย
ไงสมเสร็จ มันมันร้อนป่ะ
เท้าอันนี้เลยอันนี้ ไม่มามาห้องตายวะ
เฮ้ยอันนี้เหรอเฮ้ยหางหาง
จมูกคล้าย
ฮะ
หาง
ช้าง
ใช่
คล้ายคล้ายช้าง
ไม่ใช่
ใช่
อันนี้แหละแพนด้า เชี่ยไอ้อันนั้นอ่ะ
ก็ไม่หา
นะเฮ้ย
ไอ้สล็อตอะสล็อต
สลัดสลัดไอ้หาหาหาข้อมือสองอันหนึ่ง
ไป
หนึ่งสอง
สอง
เดี๋ยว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 
สลัดไม่สลัดไม่
เฮ้ยถ้าถ้ามันตรงกันอะ
สลัดแมชชีนเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
เกลือ
เฮ้ยเฮ้ยใช่เลย
เกลือเกลือเกลือ
ไม่ใช่เลยใช่
ไม่
เกลือ
เลย
อันอันนี้ อันนี้ถูกเลย รูปร่างมันหมูกับไอ้นี้
ว่ามันช้าอันนี้ก็ถูกเท้าเท้าเหมือนกันเฮ้ย
กี่เท้ากี่เท้า
อะไร
แล้วมา slot machine ใหม่
สลัดไม่ชินสลัดไม่ชิน
อีกแล้วหนึ่ง
ไปมา
เอาเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้า
หนึ่งสองสาม เอา
ไปขอได้คลิปก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สลัดแมชชีนนี่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ใครใครก็ได้จับอันนี้อันนึงสนใจจับอันนี้
หนึ่งสองสาม
เอา
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เลยโอ้
เฮ้ยโอ
เอาไปเอาไป
้
ไอ้ตอนไปแล้ว
มาเดี๋ยวกูเองไอ้สัตว์กูเอง
ได้หนึ่ง ไปหนึ่งนะหนึ่งสองสาม
เสียงโคตรดังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจมูกหมู อันนี้อะไรอ่ะแรดอันนี้ขี่ม้า
แรด ลีเมอร์ อันนี้ของวัว
อันนี้แหละลีเมอร์
เกลือ
เกลือ
เออ
มันต้องมาต้องให้เหมือนกันนะถึงมันจะไม่เกลือ
เฮ้ยมางั้นเอาใหม่ รอบท้ายรอบท้าย รอบท้ายมา มาใครหมุน
เอ็งเอ็งหมุนให้มันตรงกัน
เฮ้ยเราเราค่อยๆหมุนทีละอันไหม
หมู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 
เฮ้ยว่าค่อยๆหมุนทีละอันหนึ่งอ่ะอันนี้อันแรก
นี่ก็
อะไรหมูจมูกหมู
หมู
ต้องแบบหมุนให้ได้หมูหมดเลยอะ
เหงือกช้างสารพิษ
ช้าง
หมูปะ
หมู
หมู
หมูหมู
แค่มากกว่าสามอันแสดงว่าชนะแล้ว
ตูดตูด
ลีเมอร์
ลีเมอร์ไอ้สัส
มันไม่ไม่ มันไม่มีหมูเนี่ย เนี่ย
มีแต่วัวมีม้าลายหมี
ไม่มีหมู
เราลองทำให้มันถูกๆก็ไอ้นี่ถูกมด
ว่าเราไปอยู่ดีกว่า
รูปร่างรูปร่างเหมือนหมู
เฮียเมื่อกี้กูหันหันซ้ายมากูเจอเลยเฮียโคตรตกใจ
เฮียโมซาซอรัสเฮียโมซาซอเขาแม่งโดดมางับมึงตรงนี้ได้เลยนะ
เฮียโมซาซอละ
โอ้โห
โมซาซอละ
กูถามจริงมันจะโดดด้วยนะมึงดูพุงมันนี่
มันโดดไม่ได้หรอกเฮีย
โคตรอิ่มเลยอะ
มูซาซอย
โมซาซอ
นี่จระเข้เผือกมอส
ไหน
อันนั้นเสือโคร่ง
มีไหม
โอ้ย
แรกอะมึงดูดิถ้าถ้ามึงมองแค่เนี้ย
ตัวใหญ่นะ
ไอ้เหี้ยไอ้ภูไอ้ภูโคตรเหมือนมาลายอะ
โอ้ย โอ้โคตรเยอะไอ้คิดว่าต่อไปตัวอะไร เฮ้ย อันนี้ตะโขงไม่ใช่จระเข้อืมภาษาเบล
เออแล้วมันถ้า
จจจระเข้กับตะโขงอยู่ด้วยกันได้เหรอเฮ้ยขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วเอ้ยมันจูบกันอะดูดิ
เฮ้ยแม่งแม่งจูบมันอะ
แม่งจูบกัน
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วจะขึ้นแล้ว
โมซาซอรัส
โมซาโซ
จะขึ้นกี่จะขึ้นกี่โมง
เฮ้ยเราลองไหมเราลองให้เนื้อมันไหม
ลองลองโยนหน่อยบ้างสิลงไป
เฮ้ยมึงมึงอยากจับตัวมันไหมเนี่ย
กลับมา
ลองจับดูมันน่าเลยอะมึงลองลงไปดิ
อะไรนี่เต่าเต่า
ตะวันใจเย็น
เลื่อนลงไปแน่เลยอะ
เต่าเอ้ยเราลงมาเนี่ย
อันนี้ลงไปได้นะ
ลงได้
ลงไปได้นั่นน่ะ
อย่าทำ
อย่าหาทำ
อันนี้ตะภาพ เออตะภาพ
วะตัวอย่างเล็กอะ
ตัวอะไรอะ
อะไรวะเขาอ๋อหมายถึงในโพรงเนี่ย
นี่ มันนอนอยู่นะ
เหี้ยในโพรง
ไหนวะ
ในโพรง
เออทำไมตัวมันเล็กจังวะ
ในโพง ไหนอะในโพง
เอ้ยวายระวังด้วย
มันจะมีตัวเหี้ยอะไรพุ่ง
พอ
เออว่ะ
อ้าวเออว่ะ
มึงมาอยู่ทำเหี้ยอะไรตรงนี้
กูจะกลับไปดิ
เหี้ยโคตรใกล้เลยดูดิดูดิตีนกูอยู่
ถ้ามันงับตีนมึงอะ
เออเหี้ยดิแม่งมีหนามด้วย
เยี่ยมงดูดิ
ไอ
มันไม่ทำอะไรกูเลยอะ
ไทรเซราทอปอะ
มึงอะ
ไอไอตัวนั้นอะที่มันหางเป็นลูกตุ่มอะ
ตัวตัวตัว
ดู
เฮ้ยเหี้ยไม่ขู่เลยสัส
ไอ้เหี้ยแม่งขู่ด้วยสัตว์แม่งขู่ด้วย
มันขู่กูมันขู่กู
เมื่อกี้ไม่ได้เฉยเลย
มันจะฆ่ากูอะ
ซื้อน้ำตรงไหนวะ
ว่ามึงระวังด้วยมึงมือห้าวมึงห้าวเยอะๆแม่งสรุปแม่งกระโดดได้ เป็นการค้นพบใหม่เต่ากระโดดได้
แม่งกินได้
เฮ้ยควายเลยเว้ย
อุ้ยควายเลย
เฮ้ยควาย
เฮ้ยเนี่ยของจริงมึงดูเป็นเลโก้เลยสัส
เฮ้ย
เฮ้ยอันเนี้ยตัวมันประมาณนี้ไปไหนลูกแหมมันแดกมันได้เลยเนี่ยเฮ้ยเหี้ยลิงกังกูอยู่นะ
ลิงกังกุลิกุลิกุลิกวาชาลิง
ลิงกังกู
ตัวอะไรอะ
กัง
เฮ้ยบอสหน้าเหมือนอะไรวะ
แล้วก็
มันเหมือน
เหมือนผู้ตวนเออ
อาหารชั้นเลิศอะ
เอ้ยนกโดโด้เว้ยนกโดโด้เอ้ยตอนนี้ไม่หายแล้วลิงกังกู
เฮ้ยมันโดนแดกไปหมดแล้วกู
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเปล่า
มันมันไม่น่ารอดหรอกถ้ามันอยู่ตรงนั้นอะ
โดนเป็ดแดกไอ้เหี้ย
ไม่นะกูว่าเป็ดไม่โดนลิงกังกูแดก
เฮ้ยน้องมันอยู่ได้ในนี้วะ มันมีทางข้างในเนี่ย
เนี่ยมันอยู่
ไม่ไงอะ
กูอยากเจออีกัวน่า
เมื่อกี้ก็มี
อีกัวน่า
เฮ้ยนี่ไงลิงกังกูเอ้ยไม่ใช่โดโด
เดี๋ยวกูเฮีย
โดโด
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 นกโดโด
จิบจิบจิบ
เฮ้ยถ้ามันถ้ามันวางไข่อะเขาจะเอาไข่ไปทำอะไรวะ
เอาไปกิน
เออมันเดินมันยืนขาเดียว
เอาไปแดกไอ้เหี้ย ไข่เจียวอะไอ้เหี้ย
ไข่เจียว
ตัวหน้าตัวสีไม่เห็นตัวสีเขียวเลย
มันมันมันเปลี่ยนสีได้
เฮ้ย มาดิ มาดิ
เขียว
แต่ว่าสี
แต่แม่งสีส้ม
ลองมันโดดด้วย มันโดดได้ด้วย
เอ้ยมันขี้มันขี้เฮียมันขี้ไอ้เหี้ยขี้อยู่ข้างๆมันอ่ะ
โอ้โห
โอ้นี่เป็น
ขี้เป็น
ประวัติศาสตร์เลย มึงระวังนะเว้ยแม่งโดดได้นะเว้ยพี่โด
ขี้กับเยี่ยว What the fuck ขออภัยสำหรับคนที่กินข้าวดูคลิปนี้
ระวังนะอร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
ติงกังก็ลิกุลิกุ
ลิงกังกู
มึงดูมันนั่งดิ
ไอ้เหี้ยไม่มองไปทางนู้นอะ
ดูมันนั่งดิมอส
เออเออที่ไอ้อะไรนะที่มันจะเข้าไปดูฉลามได้อะอะไรแบบนั้น
ไอ้นั่นน่ะไอ้หนังไอ้หนังที่มันเป็นสิงโตพูดได้อะสิงโตพูดได้กับม้าลาย
เฮ้ยทำไมที่นี่มันกากกว่าสวนสัตว์เชียงใหม่วะ
ไม่มันก็มันก็ดีก็ดีกว่า มันดีสัตว์มันเยอะกว่า
สัตว์มันเยอะกว่าตัวเชียงใหม่อีก
เออ
มันสัตว์ไม่มีเลย
กูอยากดู
สัตว์ไม่มีแต่พื้นที่เยอะกว่า
กูอยากดูฉลามอะ
มึงไปสวนสัตว์เชียงใหม่ดิสัตว์
สวนสัตว์เชียงใหม่มีอควาเรียม
เออใช่แต่ที่นี่มีไหม
เออมีสโนว์โดมด้วย
ไอ้มอสกับกูแม่งจะหิวข้าวตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัส
เออมาเลยเราจะได้พักนะ
เฮ้ยมอสร้านอยู่ด้านหน้า
กูไม่มีนมด้วย
ร้านอยู่ด้านหน้าแล้ว
มอสเรียงกูมีนมอะ
ลิงกังกูมีนม
ร้านไหนของมึงอะฮะ
เฮ้ยร้านข้าวร้านข้าวเฮ้ยเร็ว
ถึงร้านข้าวแล้ว
เราไปเล่นสนุกนะ
ก็มันเชื่อมต่อกันนี่หว่า
นั่นไงนั่นไงอ่ากลายเป็นหงส์ดำได้ไงวะมึงเห็นไหม
ไหนวะ
เฮ้ยมันกลายเป็นหงส์ดำอะน่ะนั่นไงน่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่อยู่นู่น
กลายเป็นหงส์ดำ
หงด
หงขาวแต่เป็นหงส์ดำ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดเริ่มต้นครับก็คือตรงนี้นะครับ
ไม่ไม่เอออะไรอยู่เนี่ย
เราอยู่ที่จุดเริ่มต้นแต่ตอนแรกนะครับพวกคุณไปทางทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมมาทางเนี้ยแล้วคุณอะควรเข้าตรงนี้ครับ แต่คุณไม่เข้าไงคุณเดินไปเลยไงไปทำไม
ไม่คือมันมีมันมี
มันมีสองทาง
มันมีไอ้ไอ้เนี่ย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 
ำอะไรอะไรอะไรกูไม่เกี่ยวเฮ้ยมันนี่มันนี่มันมันมีอีกทางนึงไอ้กันมันมีอีกทางนึง
เอานี่คุณมาดูอะไรวะเนี่ย
ไม่สัตว์เลื้อยคลาน
ว่าตอนแรกอะผมอะกะจะเข้า ตอนแรกผมจะไม่เข้าละไอ้เหี้ยก็ไม่ไม่บอกไปเลยไปเลย
น้องเอวาไง
แต่ผมคิดผมฉลาดผมเข้าไปแล้วผมเจอน้องเอวา
ไอ้ตรงเนี่ยเอวาไม่ได้อยู่นี้แม่งอยู่ในนี้ไอ้เหี้ย
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
เออมันก็มัน
ถ้ามันอยู่ตรงนี้แม่งตัดคนละ
ไม่อันเนี้ย
ให้เอวาอม
ไม่อันเนี้ยคือการแสดงเสือ แต่ถ้าจริงๆอะเอวาอยู่ในนี้
เออ
ไปหาเอวากันปะ
อันนี้เราเรามาเมื่อกี้เรามานี้แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็สมเสร็จแล้วก็มาตรงนี้คาปิบาร่าเอ้ยแสดงว่าหมอไม่ได้ไปตรงนี้เลย
ใช่แล้วถ้าเกิดเองไป ไปนี่ไป
เอ้ยแต่วัดเอ้ยวันนี้วันนี้ถ้าเมื่อกี้เรามาตรงนี้ไหมเราก็ข้ามนี้มาแล้วเราก็มาเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว
ไปโซน ใช่ใช่
แล้วเราก็ต้องออกมาตรงนี้แสดงว่าหมอต้องเดินไปตรงนู้นอีกต้องเดินไปตรงนู้นแล้วก็ไปดูไอ้พวกเนี้ย
เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาหา ไปดูไอ้
ใช่ดูพวกนี้หมดเลย
แล้วก็ต้องแล้วก็วนกลับไปแล้วก็ไปดูไอ้เฮียนี่ต่อ
วน
แล้วก็
สีแดงต่อขี่มาอะไรไปละมีรูปมีรูปในเครื่องไอ้เจ้าคุณอะ ขี่กวางไม่เสร็จบัญญาอ่อนไหนอะ
เอ้ยกูคว้าง
สำหรับวันนี้คลิปก็มีเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เฮ้ย